มีโทรศัพท์มาอันแน่คุณภูผาอันแน่เห็นไหม รู้เลยตื่นมาปุ๊บรู้เลยคุณภูผาถึงคิวไงถึงจังหวะเชิญนั่งครับ เดี๋ยวสอนต่อ บันได <laughs> เลื่อนโอเค จบทุกอย่าง หวังว่าต่อไปนี้คงจะไม่มีใครมาขวางผมอีกนะครับ
อาจารย์ครับ มีใครขวางอะไรอาจารย์ตอนไหนเนี่ยครับ
มีขวางสิขวางในฝัน อันแน่ ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง1 ถึง 3นับ1 ถึง 3ทีเดี๋ยวโทรศัพท์เข้า1 2 3ป้าโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้ามารับโทรศัพท์ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ฮะ แล้วครับ เอามืออุดไว้ก่อนเดี๋ยวผมกำลังจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับผมครับ โอ้โหลืมตลอด เอาละทุกคนเลิกเรียน
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะเลิกเรียนเลยเหรอครับยังไม่ถึงเวลาเลิกเรียนเลยอันนี้ผมรู้ครับลูกผมกำลังจะคลอดครับ
อาจารย์
ปักเป้า กินกล้วยแล้วอย่าทิ้งเปลือกเรี่ยราดรู้ไหมผมยังไม่ได้กินเลยอันแน่เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็ทิ้งคู่รู้เอ้าสไลด์ต่อกลับบ้าน
ก็เป็นอะไรของเขาวะ
โอ้ คลอด ลูก พ่อมาแล้ว พ่ออยู่นี่ โอ้ยทำไมชีวิตมันถึงเป็นแบบนี้เกือบแล้วเชียวผมเกือบถึงแล้วเชียวคุณผู้ผาถ้าไม่มีเปลือกกล้วยไอ้ปากเป้า
ผมยังไม่ได้กินเลยครับอาจารย์
ไม่ต้องตรงต้องกินมาแล้ว เดี๋ยวครูกินเอง คืนเธอกินเธอทิ้งเปลือกไว้เรี่ยราดเต็มห้องไม่ต้องกินแล้ว ท่านแน่ ท่านแน่ มาตามนัดมาตามนัด เดี๋ยวเวลาแป๊บนึง ครับผมอันนี้ทราบครับผมงั้นถึงนี่ก็ต้องรบกวนนะอุดเอาไว้ก่อนอุดเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะจากนี่แล้วรีบไปหาทันทีครับผมอุดไว้ก่อนอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับครับ โอ้โหมันลืมทุกทีเลย เอ้าทุกคนเลิกเรียน
เดี๋ยวอาจารย์ครับ อาจารย์ จะรีบไปไหนอะครับยังไม่ถึงเวลาเลิกเรียนเลยนะครับ
อันนี้ผมทราบครับแต่ว่าลูกผมกำลังจะคลอดก็ต้องไปดูหน้าลูกกันนิดนึงว่าลูกสาวหรือลูกชายอันแน่ เกิดมักเป้าก
ล้วยเขา
แน่เขาไม่ให้ ไปแล้ว
จานกล้วยอะ
อะไรของเขาอะ
มารอจะไปแล้วเนี่ย
โอ้โห ยืนออหน้าเล็บไปอีกแล้วครูเคยสอนแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายืนออหน้าลิฟต์แยกซ้ายขวาไม่งั้นคนที่เขาจะออกมาแล้วเขาก็มาติดอยู่ข้างหน้าเนี่ย ทำตามเขาบ้างไหมสอนแล้วอ่ะ
ค่ะอาจารย์คือพวกเราก็รอลิฟต์เหมือนกันค่ะว่าแต่อาจารย์ดูรีบๆนะคะ
แหมครูก็ต้องมีธุระจะต้องรีบไปบ้างไม่ยืนออหน้าอย่างนี้แล้วคนที่เขานั่นมาแล้วเขาจะออกยังไงล่ะไอ้นี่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 เนี่ยลิฟต์แล้วอะไรเนี่ยมันก็ต้องคอยกดย้ำๆลิฟต์ อ้าวไปแยกทำไมอ่ะ ดีมากครูสอนเยี่ยมมากเดี๋ยวครูไปก่อนนะใครอย่าเพิ่งไปนะเพราะว่าไปหลายคนเดี๋ยวมันก็แวะหลายชั้นครูมีธุระต้องรีบไปครูไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ย
อาจารย์อะ
มาพอดีเลยอะนี่เมื่อกี้อาจารย์ดูรีบๆอะเขารีบไปไหนอ๋อ
ก็ต้องรีบสิเมียเขาท้องจะคลอดแล้วเนี่ยคงไปหาเมียอยู่มั้งเนี่ย
เฮ้ยจริงปะไปพวกเรารีบไปกันดีกว่า เร็ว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 
หมดย้ำ
ไปเร็วไปแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพวกเธออย่าพึ่ง
แล้วเราก็แซงเขาใช่ไหม
บ๊ายบาย
อาจารย์รอด้วยครับรอด้วยครับ
อ้าว นี่พวกเราตามครูมาทำไมเนี่ยฮะ
พวกเราไม่ตามอาจารย์มาครับ
ใช่ครับ
หนูเพิ่งทราบว่าแฟนอาจารย์คลอดลูกอะค่ะพวกเราก็เลยมาให้กำลังใจกัน
ใช่ครับ
แค่นี้ มันไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ อย่างเช่นเวลาขึ้นลิฟต์เวลาขึ้นลงลิฟต์เนี่ยเปิดทางให้คนอื่นเขาหรือเปล่า
เปิดครับ
ลอยแก้วบอกลอยแก้วไว้เปล่าว่าถ้าเกิดว่าจอดรถขวางชาวบ้านเขาเนี่ยอย่าดึงเบรกมือ
บอกครับ
แล้วเวลาพวกเธอขึ้นลงบันไดเลื่อนเนี่ยชิดขวาเปล่า
ชิดครับ
ลั่นนะเวลาเรียกรถแท็กซี่เนี่ยจะแซงคิวชาวบ้านเขาอีกไหม
ไม่แล้วฮะ
ดีมาก ป้าครูมีอะไรจะให้
เฮ้ย
อ่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว กินกล้วยเสร็จแล้วจะทิ้งเปลือกตามพื้นเรี่ยราดอีกไหม
ไม่แล้วครับ
เยี่ยมมากอย่าทิ้งนะคนอื่นเขาเจ็บตัว
กล้วยครับ
เอาละ คราวนี้มันคงจะไม่มีอะไรมาขวางทางครูได้อีกต่อไปครูก็คงจะทางสะดวก เฮ้ย โอ้ย เยี่ยมเลย ไปแล้ว